ัสบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น,อ uku, น้อง FC มูสุขุสุคนอ่าซีอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศทุกคนเนะาะแมนนี่กับมาพบมาพ่อกับบอสิลัดคือเก่าทุกคนเนาะนี่ทางบ้านสิลัดก็อ่าบดได้ออกไปทางใดทุกคนเนาะก็เลยหาแนวกินมาสู่พ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนเนาะอะเนื้กินเนาะก็เป็นอย่างไรทุกคนยามนี่ก็คือเนี่ยม่วงใน นกม่งทุกคนเลยกับแจวเป็นแจนปลามวกับแจนปลาทุกคนเดินมาเดินคนเปนพี่น้องอน,นี่่างๆกับลมกับแหงสูงนี่อูวเป็นอย่างรอมางก่อนจะคำหนึ่ง เป็นมงมงโซ่หองป่ายังมันออกยังมันหล กินบะหมี่บัวคักทุกคนนึงกรอบๆมันม่วงสดเลยจะกินวิธีใหม่ใหม่หนอ่อง มันมัน,ม,นมันขัดเต็มปากเต็มคำมังงวงไปนี่ดอกดอกตนพี่น้องเลยเพราะว่าต้นใดมีทุกต้นหาในมันมในมันใหญ่กว่า มอนี้ซึกวันหนาวแห้งกับคนมาเนี่ยพันยุเข่าล่าแต่พูดว่าบ้านอื่นเมืองอื่นดูประเทศอื่นสีหนาวคือบ้านบานสิลันดอบ่เนาะเิเอาสมีก่อนลมบะะ่ดะกคนบังนวดไปแจวบนเนี่ย

พ <c oughs> าในาออกแล้วประกอบเดี๋ยวคน,เ,นเดียวบังคนองฮึ่ม ซอยจุมงบงวงบังวงกับอันโหหอมน้อมบัวจะแบ่มัเนเขากันคอัม จามคิเกเอฟซีหลายๆคนเนาะอ่าระวังเบาสิลัดเห็ดคลิปกินแบบนี้กับไปถ่ายคลิปสาวโสดดูคนเนาะเอฟซี FC สีสนับสนุนอันทางใด <c oughs> ลครก็กันดูคนเนาะลองคอมเมนต์มาหน่อยดูยคนเนาะอ่าบาสลาเหตุคิปกินยังซี่มันกะสิคือบบเนาะอ่าจะคือกับกันแบบอันถ่ายสาวโสดโบดูคนเนาะ ไปเอฟซี FC, ลองพิจารณาแบบคอมเมนต์เข้ามาเบิ้งออาความคิดเห็นใส่กันบริรษัท้ามาปรึกษาเอฟซีเนาะบระษิษัท็ยองมากกัอยากยาเนี่ยเนาะในการถ่ายคลิปซาโสดทุกคนนี่งมากเนี่ยแต่มันก็เริ่มต้นมาจากหัน่นแต่ในใ,นใจก็อยากเห็นคลิปกินนี่แหละก็ลองเบิ้งคลิปนี้ทุกคนเนาะไปเอฟซีลองพิจารณาแล้วก็ลองคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นทา,บางบริษัทลองเบิ้งทุกคนเนะนะอืม nị mắc này. Ừ. Nó. Bạn nào vô. Hay đập mông bên đây ha kiếm ngài dữ tụi con nó lưng bừng bánh Thì bánh này cọp quá ตือว่าได้ที่แล้วแหละวันนี้เอาสมัยก่อนทุกคนเนาะอลองเบิงบ่งก่อนว่ามันสิคือบ่อเลือว่าบ่อคือกับการเห็ดคิดกินข้าของถั่วไปทุกคนเนาะลองให้เอฟซีลองพิจา,า,าออรณา,ราแล้วก็คอมเมป็นการมาเบิ่งว่าควรเห็ดต่อบ่อเลือว่าควรยุติเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะ โดยสำหรับวันนี้ชิกก็ขอจบคลิไปไว้ก่อนนะคไว้พกรอกันในเมื่อนาเนานะโดยเอาสบายดี